นมวัว บางคนดื่มแล้วรู้สึกเหมือนร่างกายถูกจุดไฟอักเสบทันที ท้องอืด ปวดท้อง หรือสิวขึ้นเต็มหน้า ผิวแพ้ง่ายบวมเหมือนเก็บน้ำ แต่บางคนดื่มเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุผลไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาหรือพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่วิธีที่ร่างกายของคุณตอบสนองต่อโปรตีนและน้ำตาลในนม และความสมดุลของระบบย่อยที่ซับซ้อนภายในลำไส้ โปรตีนหลักในนมวัวคือเคซีน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยยากมากสำหรับบางคน เมื่อร่างกายย่อยไม่หมด เคซีนจะเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบระดับเซลล์ในลำไส้ ทำให้ลำไส้ของคุณเกิดความเครียด และปล่อยสารเคมีที่ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน อาการที่ตามมาก็เช่น ท้องอืด ท้องเสีย ปวดบิด หรือแม้แต่สิวและผิวหนังอักเสบทันที ส่วนแลคโตส น้ำตาลธรรมชาติในนมวัวก็เป็นอีกตัวการสำคัญ คนที่ขาดเอนไซม์แลคเตสจะย่อยแลคโตสไม่หมด น้ำตาลที่เหลือจะกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียบางชนิดในลำไส้ ทำให้เกิดก๊าซและอาการอักเสบแบบเรื้อรัง แม้ว่าคุณอาจไม่รู้ตัว แต่อาการเหล่านี้สามารถสะสมและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเกินพอดี นอกจากนี้ นมวัวยังไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินและ ไอ จี เอฟ วัน ซึ่งมีผลต่อการสะสมไขมัน การอักเสบ และแม้แต่การเร่งให้สิวขึ้น การดื่มนมโดยไม่สังเกตตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก การกระตุ้นนี้เกิดแบบเงียบๆ แต่ส่งผลต่อผิว ระบบย่อย และสุขภาพโดยรวมในระยะยาว แต่ทำไมบางคนดื่มแล้วไม่เกิดปัญหาเลย นั่นเพราะระบบย่อยและภูมิคุ้มกันแต่ละคนแตกต่างกัน ผู้ที่มีเอนไซม์แลคเตสเพียงพอ จุลินทรีย์ในลำไส้สมดุลดี และภูมิคุ้มกันไม่ไวต่อเคซีนและแลคโตส ร่างกายของเขาจึงรับมือได้โดยไม่มีอาการใดๆ สิ่งนี้ทำให้ชัดเจนว่า นมวัวไม่ใช่ศัตรูตัวฉกาจสำหรับทุกคน แต่ก็ไม่ใช่เพื่อนของทุกคนเช่นกัน การดื่มโดยไม่สังเกตตัวเองอาจสร้างไฟอักเสบแบบเงียบๆ ที่ส่งผลต่อผิว ระบบย่อย และสุขภาพโดยรวมในระยะยาว การเข้าใจตัวเองและสังเกตสัญญาณจากร่างกายเป็นเรื่องสำคัญมาก ตั้งแต่ระดับท้องอืด การผิวแพ้ง่าย การบวม น้ำหนักขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือแม้แต่สิวขึ้นบ่อยๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณของการตอบสนองของร่างกายต่อนมวัวแบบเฉพาะตัว การลองปรับปริมาณ ดื่มนมแบบสลับ หรือเปลี่ยนไปใช้ทางเลือกอื่น อาจช่วยลดไฟอักเสบและอาการที่เกิดขึ้น ในภาพรวม นมวัวไม่ได้เป็นศัตรูโดยตรง แต่สำหรับคนที่ระบบย่อยอ่อนแอ หรือมีปัญหาภูมิคุ้มกัน การดื่มโดยไม่สังเกตตัวเอง คือการกระตุ้นให้ร่างกายเข้าสู่โหมดอักเสบแบบเงียบๆ ที่สามารถส่งผลต่อผิว ระบบย่อย ระบบภูมิคุ้มกัน และสุขภาพโดยรวมในระยะยาว การทำความเข้าใจตัวเองและปรับการดื่มให้เหมาะสม จึงเป็นกุญแจสำคัญในการลดไฟอักเสบ และสร้างสุขภาพที่ดี
หลายคนเชื่อว่า นมพืชคือคำตอบของทุกปัญหา สุขภาพดี ผิวสวย ไม่อ้วน ไม่อักเสบ แต่ความจริงซ่อนอยู่บนข้างกล่องที่เราอาจไม่เคยสนใจ แม้จะบอกว่าไม่มีแลคโตส ไม่มีนมวัว แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า น้ำตาลที่เติมเข้าไป น้ำมันพืชที่ผ่านกระบวนการ หรือสารปรับสภาพที่ยาวเป็นหางว่าว อาจทำให้ร่างกายของคุณอักเสบได้ไม่ต่างจากนมวัวเลย นมพืชบางชนิด เช่นนมถั่วเหลือง อัลมอนด์ หรือโอ๊ต มีโปรตีนต่ำกว่านมวัวมาก ทำให้บางคนที่ดื่มแทนนมวัวเพื่อเสริมโปรตีน กลับได้รับพลังงานไม่พอ และหันไปกินของหวาน หรืออาหารแปรรูปมากขึ้น ซึ่งสร้างวงจรอักเสบและไขมันสะสมแบบไม่รู้ตัว การดื่มนมพืชเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้คุณสุขภาพดีทันที แต่ต้องดูทั้งส่วนประกอบและความสมดุลของอาหารโดยรวม อีกสิ่งที่หลายคนพลาดคือ น้ำตาลแฝงและน้ำมันไม่ดี นมพืชสำเร็จรูปส่วนใหญ่ใส่น้ำตาล เพื่อให้รสชาติหวานกลมกล่อม หรือใส่น้ำมันปาล์มและน้ำมันคาโนล่าเพื่อปรับเนื้อสัมผัส สารเหล่านี้สามารถกระตุ้นการอักเสบระดับเซลล์ อินซูลินพุ่ง และไขมันพอกตับ แม้คุณคิดว่ากำลังทำตัวเองดีอยู่ แต่ใช่ว่านมพืชทุกชนิดเป็นกับดักทั้งหมด การเลือกนมพืชแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำมันอักเสบ และใส่โปรตีนเสริม สามารถเป็นทางเลือกที่ดีได้ โดยเฉพาะคนที่แพ้นมวัว ระบบย่อยอ่อนแอ หรืออยากลดการอักเสบ แต่ต้องรู้วิธีอ่านฉลาก และรู้ว่าร่างกายตอบสนองอย่างไร อย่าหลงเชื่อแค่คำว่า plant based หรือ no dairy สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเลือกนมพืชไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทิ้งนมวัวไปทั้งหมด แต่ต้องปรับให้เข้ากับร่างกายของคุณ สังเกตสัญญาณว่าอาการอักเสบลดลงหรือไม่ เช่นท้องอืด สิวขึ้น ผิวแพ้ง่าย หรือปวดตามข้อ การสลับหรือปรับปริมาณให้เหมาะสม ทำให้ร่างกายได้ประโยชน์จากโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุในนมพืชโดยไม่กระตุ้นไฟอักเสบ ท้ายที่สุด แม้หลายคนมองว่านมพืชเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพ แต่ความจริงคือ ประโยชน์ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวิธีเลือกและปริมาณที่เหมาะสม นมพืชที่มีน้ำตาลสูง น้ำมันผ่านกระบวนการ หรือโปรตีนต่ำ อาจทำให้ร่างกายอักเสบเหมือน หรือต่อเนื่องกับการดื่มนมวัว และส่งผลต่อระดับน้ำตาล ไขมันสะสม และระบบย่อย การเลือกนมพืชอย่างชาญฉลาดคือ การสังเกตฉลาก เลือกแบบไม่มีน้ำตาลเติม ไม่มีน้ำมันอักเสบ และใส่โปรตีนเสริม เพื่อให้ร่างกายได้รับคุณค่าจากโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุโดยไม่กระตุ้นไฟอักเสบ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ฟังร่างกายของตัวเอง สังเกตว่าหลังดื่มนมพืชแล้วมีอาการท้องอืด สิวขึ้น หรือปวดตามข้อหรือไม่ และปรับปริมาณให้เหมาะสม การดื่มนมพืชแบบเข้าใจอย่างรอบด้าน จะช่วยให้คุณได้รับคุณค่าทางโภชนาการ ลดอักเสบ และป้องกันผลเสียต่อสุขภาพระยะยาว โดยไม่ต้องมองว่ามันเป็นยาวิเศษ หรือทางรอดอัตโนมัติ สิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับนม ไม่ใช่แคลเซียม ไม่ใช่ไขมัน และไม่ใช่น้ำตาลอย่างเดียว แต่มันคือความสามารถของนมบางชนิด ในการค่อยๆทำให้ลำไส้ของคุณรั่ว โดยที่คุณยังคิดว่าตัวเองกินดีอยู่ ลำไส้ไม่ได้เป็นแค่ท่อดูดซึมอาหาร แต่มันคือด่านหน้าของภูมิคุ้มกันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดอยู่ที่นี่ ถ้าด่านนี้เริ่มพัง ต่อให้คุณกินคลีน ออกกำลังกาย หรือดื่มน้ำผักทุกวัน ร่างกายก็ยังอักเสบได้อยู่ดี ปัญหาเริ่มจากโปรตีนในนมวัว โดยเฉพาะเคซีนบางรูปแบบที่ร่างกายคนจำนวนมากย่อยไม่สมบูรณ์ เมื่อโปรตีนเหล่านี้ไม่ถูกย่อยจนเล็กพอ มันจะไปกระตุ้นเซลล์ลำไส้ให้หลั่งสารอักเสบ และทำให้รอยต่อระหว่างเซลล์ลำไส้คลายตัว นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า leaky gut หรือลำไส้รั่ว แลคโตสก็ไม่ต่างกัน น้ำตาลชนิดนี้ต้องอาศัยเอนไซม์เฉพาะในการย่อย แต่คนเอเชียจำนวนมากผลิตเอนไซม์นี้ลดลงตั้งแต่วัยรุ่น ผลที่เกิดขึ้นคือ แลคโตสกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียผิดสมดุลในลำไส้ เกิดการหมัก เกิดแก๊ส เกิดแรงดัน และกระตุ้นการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณอาจไม่ได้ปวดท้องรุนแรง แต่จะรู้สึกอึดอัด แน่น ท้องป่อง เหนื่อยง่าย หรือผิวพังโดยหาสาเหตุไม่เจอ ที่หลายคนไม่รู้คือ ลำไส้รั่วไม่ได้ทำให้ปวดท้องทันที มันแสดงออกผ่านสิวเรื้อรัง ภูมิแพ้ เหนื่อยล้า สมองเบลอ น้ำหนักขึ้นง่าย และการอักเสบระดับต่ำที่ค้างอยู่ในร่างกายตลอดเวลา แล้วนมพืชล่ะ ปลอดภัยกว่าไหม คำตอบคือ ไม่เสมอไป
นมพืชหลายชนิดผ่านกระบวนการสูง ใส่น้ำมันพืชที่ผ่านการให้ความร้อนสูง ใส่อิมัลซิไฟเออร์และสารทำให้เนื้อเนียน สารเหล่านี้อาจไม่ทำให้คุณปวดท้องทันที แต่มีงานวิจัยจำนวนมากที่พบว่ามันสามารถรบกวนชั้นเมือกที่ปกป้องผนังลำไส้ เมื่อชั้นป้องกันนี้บางลง ลำไส้จะไวต่ออาหารมากขึ้น และการอักเสบจะเกิดง่ายขึ้น แม้จะเป็นอาหารที่คุณเคยกินได้ปกติก็ตาม นี่คือเหตุผลที่บางคนเลิกนมวัวแล้วไม่ดีขึ้น เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ชนิดของนมอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถของลำไส้ในการรับมือกับโปรตีน น้ำตาล และไขมันที่ผ่านกระบวนการ เมื่อผนังลำไส้เริ่มรั่ว อนุภาคอาหารที่ไม่ควรหลุดเข้าเลือดจะหลุดเข้าไป ร่างกายมองสิ่งเหล่านั้นเป็นศัตรู ภูมิคุ้มกันจึงทำงานหนัก เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย และทำให้ฮอร์โมนการเผาผลาญรวนตามมา นี่คือจุดที่หลายคนกินน้อยลงแต่กลับอ้วนง่าย เหนื่อยง่าย และฟื้นตัวช้า ประเด็นสำคัญไม่ใช่เลิกนมทั้งหมด แต่คือการถามตัวเองว่าลำไส้ของคุณพร้อมรับนมหรือยัง ถ้าลำไส้แข็งแรง นมที่เลือกถูกต้องอาจเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่ถ้าลำไส้กำลังอักเสบ นมทุกชนิดอาจกลายเป็นตัวกระตุ้นไฟโดยไม่รู้ตัว การเข้าใจกลไกลำไส้รั่วจากนม คือจุดเปลี่ยนจากการกินตามกระแส ไปสู่การกินแบบฟังร่างกาย และหยุดการอักเสบจากต้นตอจริงๆ
นมกล่องที่คุณถืออยู่ในมือ อาจไม่ใช่อาหารสุขภาพอย่างที่ภาพบนกล่องพยายามสื่อ แต่มันอาจเป็นของหวานแฝงที่ปลอมตัวมาในชื่อความ healthy และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันกำลังฝึกให้ร่างกายของคุณเก็บไขมันเก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว หลายคนเข้าใจว่าอ้วนเพราะกินขนม กินน้ำตาล หรือกินของทอด แต่ความจริงที่โหดกว่าคือ คุณอาจกำลังอ้วนจากน้ำตาลที่คุณไม่รู้ว่ากำลังกินอยู่ทุกวัน ลองดูฉลากนมกล่อง ไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือนมพืชคำว่าหวานน้อย ไม่เติมน้ำตาลทราย หรือไม่มีซูโครส ไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำตาล เพราะน้ำตาลสามารถซ่อนตัวอยู่ภายใต้ชื่ออื่นได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมอลโตเด็กซ์ทริน ไซรัปข้าว ไซรัปข้าวโพด น้ำผลไม้เข้มข้น หรือฟรุกโตสจากธรรมชาติ ร่างกายของคุณไม่ได้อ่านฉลาก มันแค่รับรู้ว่านี่คือน้ำตาลที่ดูดซึมเร็ว อินซูลินพุ่ง การเผาผลาญถูกปิด และไขมันถูกสั่งให้เก็บทันที ที่อันตรายยิ่งขึ้นคือ น้ำตาลบางชนิด โดยเฉพาะฟรุกโตส ไม่ว่าจะมาจากผลไม้หรือไซรัป จะถูกส่งตรงไปที่ตับ ตับไม่สามารถเผาฟรุกโตสได้เหมือนกลูโคส สิ่งที่เกิดขึ้นคือฟรุกโตสส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในตับโดยตรง นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากไม่กินของทอด ไม่กินขนม ไม่ดื่มน้ำหวาน แต่ตรวจสุขภาพแล้วกลับพบคำว่าไขมันพอกตับ โดยไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไร
แต่ปัญหาไม่ได้จบแค่น้ำตาล สิ่งที่ซ่อนอยู่ในนมกล่องอีกอย่างคือ น้ำมันที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อทำให้เนื้อสัมผัสเนียน ดื่มง่ายและอร่อยขึ้น โดยเฉพาะในนมพืช ซึ่งมักใช้น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันคาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง หรือไขมันจากเมล็ดพืชที่ผ่านกระบวนการความร้อนสูง น้ำมันเหล่านี้มีโอเมก้า หก ในปริมาณสูง ซึ่งไม่ใช่สิ่งเลวร้ายถ้าอยู่ในสมดุล แต่ในนมกล่องหนึ่งกล่อง มันมาในรูปแบบที่เข้มข้น ดูดซึมเร็ว และไม่มีไฟเบอร์มาคอยชะลอผลกระทบ โอเมก้า หก ส่วนเกินจะกลายเป็นเชื้อเพลิงของการอักเสบระดับเซลล์ ทำให้เซลล์ดื้อต่ออินซูลิน ระบบเผาผลาญช้าลง และร่างกายเรียนรู้ว่าการเก็บปลอดภัยกว่าการเผา นี่คือกับดักเงียบที่หลายคนติดอยู่โดยไม่รู้ตัว เช้าดื่มนมกล่องเพราะคิดว่า healthy บ่ายเริ่มง่วง เพลีย สมองเบลอ เย็นอยากของหวาน และกลางคืนไขมันค่อยๆสะสมโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเป็นพิเศษเลย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ นมกล่องไม่ได้ทำให้คุณอ้วนทันที แต่มันค่อยๆ สร้างสภาพแวดล้อมในร่างกายที่เหมาะกับการอ้วนและการอักเสบ ตับเหนื่อย อินซูลินรวน ลำไส้เสียสมดุล กล้ามเนื้อไม่ถูกใช้เป็นเตาเผา สุดท้ายคุณจะเริ่มรู้สึกว่ากินเท่าเดิมแต่น้ำหนักขึ้น กินคลีนแล้วแต่ไม่ผอม หรือพยายามแล้วแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ทั้งที่ความจริงคือ ร่างกายคุณกำลังพยายามป้องกันตัวเอง จากอาหารที่มันมองว่าเป็นภัย ในรูปแบบที่ดูปลอดภัยเกินไป นมกล่องไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไป แต่มันไม่เคยเป็นกลาง และถ้าคุณไม่รู้ทัน น้ำตาลแฝงและน้ำมันอักเสบจะเป็นคนกำหนดรูปร่าง พลังงานและสุขภาพของคุณแทนโดยที่คุณไม่ทันสังเกต การเข้าใจกลไกนี้คือก้าวแรกของการหยุดอักเสบ หยุดอ้วนเงียบ และหยุดโทษตัวเองในเรื่องที่ไม่ใช่ความผิดของคุณ
การเลือกนมที่เหมาะกับร่างกายและช่วยลดอักเสบ ไม่ใช่เรื่องของคำโฆษณาหรือภาพสวยบนกล่องอีกต่อไป เพราะความจริงอยู่ที่ส่วนประกอบ และการทำงานของร่างกายคุณเอง ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับนมวัวหรือนมพืชเหมือนกัน สำหรับนมวัว เริ่มจากมองหานมพาสเจอไรส์แบบต่ำ หรือออร์แกนิกที่มาจากวัวเลี้ยงด้วยอาหารธรรมชาติ ปราศจากฮอร์โมนสังเคราะห์และยาปฏิชีวนะ แม้จะเป็นนมออร์แกนิกก็ยังมีแลคโตสและไขมันที่อาจกระตุ้นการอักเสบ ถ้าดื่มเกินพอดี คนที่ย่อยแลคโตสไม่ดีจะมีอาการท้องอืด ท้องเสีย หรือแม้แต่สิวเห่อ การเลือกนมวัวแบบแลคโตสต่ำอาจช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้ แต่ก็ต้องสังเกตร่างกายตนเอง เพราะโปรตีนและไขมันยังมีผลต่อการอักเสบ และการทำงานของลำไส้ สำหรับนมพืช หลายคนเข้าใจผิด คิดว่านมพืชเป็นทางรอดอัตโนมัติ แต่ความจริงบางยี่ห้อมีน้ำตาลแฝงสูง น้ำมันอักเสบเข้มข้นจากถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว หรือโอเมก้า หก มากเกินไป และสารเติมแต่งหลายชนิดที่ไม่ได้ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น
การเลือกนมพืชต้องดูให้ครบทั้งปริมาณน้ำตาล ไขมัน และโปรตีน รวมถึงส่วนผสมเสริมต่างๆ ถ้าเป็นนมพืชไม่หวานที่ทำจากอัลมอนด์เท่าโอ๊ตหรือถั่วอื่นๆ และไม่เติมน้ำตาลมากเกินไป ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าเป็นนมกล่องพร้อมดื่มที่หวานและไขมันสูง แม้จะเป็นนมพืชก็สามารถทำให้ลำไส้อักเสบ น้ำหนักขึ้น หรือไขมันพอกตับได้ วิธีอ่านฉลากอย่างถูกต้องคือมองส่วนผสมเรียงตามน้ำหนัก ถ้ามีน้ำตาลหรือน้ำมันก่อนสารอาหารหลัก แปลว่าร่างกายคุณจะเจอน้ำตาลหรือน้ำมันก่อนสารอาหารดี และควรดูปริมาณน้ำตาลทั้งหมดต่อหนึ่งหน่วยบริโภค ตรวจสอบไขมันดีและโปรตีนที่เพียงพอ หากนมวัวหรือพืชมีไขมันทรานส์หรือไขมันอิ่มตัวสูงเกินไป ก็อาจกระตุ้นการอักเสบในร่างกายได้ นอกจากนี้การเลือกนมที่เสริมวิตามินดี หรือแคลเซียมแบบธรรมชาติ ก็ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน โดยไม่ต้องพึ่งสารสังเคราะห์ เคล็ดลับสำคัญคือสังเกตร่างกายหลังดื่มทุกครั้ง เช่น รู้สึกท้องอืดหรือไม่ ผิวหนังระคายเคืองหรือไม่ และพลังงานในร่างกายเป็นอย่างไร การทดลองและปรับตัวตามร่างกายตัวเอง เป็นวิธีเดียวที่จะรู้ว่านมแบบไหนเหมาะกับคุณ การดื่มนมถูกประเภทและพอดี จะช่วยให้ระบบย่อยทำงานดี ไขมันไม่สะสม น้ำตาลไม่พุ่ง และลดการอักเสบในร่างกายได้จริง นี่คือความจริงที่หลายคนมองข้าม เพราะมักเชื่อว่าออร์แกนิกหรือพืชเท่ากับดีโดยอัตโนมัติ แต่ความจริงคือคุณต้องรู้จักส่วนประกอบ เข้าใจร่างกายตัวเอง และเลือกอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณเข้าใจหลักการเหล่านี้ การดื่มนมจะไม่ใช่เรื่องเสี่ยงอีกต่อไป ร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดี ไขมันและน้ำตาลไม่พัง ระบบย่อยไม่ทำงานหนัก และสามารถช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้จริง ๆ การเลือกนมที่เหมาะสมกับตัวเอง ถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน และเป็นพื้นฐานให้คุณสามารถต่อยอดไปสู่การกินอาหารอื่น ๆ อย่างสมดุล โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องอด และไม่เสี่ยงอักเสบหรืออ้วนง่าย
ถ้าจะพูดแบบตรงไปตรงมา ไม่มีใครเหมาะกับนมทุกชนิดเหมือนกัน และนี่คือความจริงที่คุณต้องรู้ เพื่อปกป้องลำไส้และลดการอักเสบที่หลายคนมองข้าม คนที่ควรหลีกเลี่ยงนมวัว คือผู้ที่มีปัญหาย่อยแลคโตสไม่ได้ มีประวัติสิวเห่อบ่อย หรือมีอาการท้องอืดท้องเสียหลังดื่มนม แม้บางคนจะทนได้ แต่ร่างกายยังคงได้รับผลกระทบจากโปรตีนและไขมันบางชนิด ที่กระตุ้นการอักเสบ การเลี่ยงนมวัวในกลุ่มนี้จะช่วยลดภาระการทำงานของลำไส้และตับ ลดความเสี่ยงน้ำตาลพุ่ง และอาการอักเสบเรื้อรัง สำหรับนมพืชแม้จะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับหลายคน แต่ก็ไม่ใช่ตัวเลือกสมบูรณ์แบบโดยอัตโนมัติ ผู้ที่ควรระวังคือคนที่เลือกนมพืชพร้อมดื่มที่มีน้ำตาลสูง น้ำมันอักเสบมาก หรือสารเติมแต่งมากเกินไป เพราะแม้จะเป็นนมพืชก็สามารถทำให้ร่างกายอักเสบ ไขมันพอกตับ และน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวได้ การเลือกนมพืชควรเน้นแบบไม่หวาน ไม่มีไขมันทรานส์ และโปรตีนพอเหมาะ พร้อมตรวจสอบฉลากทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าส่วนประกอบช่วยสุขภาพจริงๆ โรดแมปการดื่มที่เหมาะกับคุณ เริ่มจากการสังเกตตัวเองและทำแบบ step by step เริ่มจาก หนึ่ง ลองหยุดนมวัว หรือสลับไปนมพืชไม่หวานสัก สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วสังเกตอาการท้องอืด ผิวหนัง และพลังงาน สอง ถ้าเลือกนมพืช ต้องตรวจสอบฉลากทุกครั้งว่าปริมาณน้ำตาลและไขมันอยู่ในระดับปลอดภัย และโปรตีนเพียงพอ สาม หากยังต้องการดื่มนมวัว ให้เลือกแบบแลคโตสต่ำ หรือออร์แกนิกที่มาจากวัวเลี้ยงธรรมชาติ ปราศจากฮอร์โมนและสารเคมี สี่ จับคู่การดื่มนมกับอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล เช่นผัก ไฟเบอร์ และโปรตีน เพื่อป้องกันน้ำตาลพุ่ง ห้า สังเกตผลระยะยาวทั้งเรื่องลำไส้ ผิวหนัง พลังงาน และน้ำหนัก ถ้าเกิดอาการอักเสบหรือท้องอืด ให้ปรับประเภทนมทันที ท้ายที่สุดไม่มีสูตรเดียวที่เหมาะกับทุกคน การฟังร่างกายตัวเอง ตรวจสอบฉลาก และปรับวิธีดื่มตามผลลัพธ์จริง คือกุญแจสำคัญ การเลือกนมอย่างชาญฉลาดไม่ใช่เรื่องของเทรนด์สุขภาพหรือความเชื่อ แต่คือการวางแผนให้ร่างกายคุณได้รับสารอาหารที่ดี ลดการอักเสบ และสร้างระบบย่อยและภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงอย่างยั่งยืน การทำตามโรดแมปนี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าควรดื่มนมแบบไหน เมื่อไหร่ และปริมาณเท่าไหร่เพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด โดยไม่เสี่ยงให้ร่างกายพัง นี่คือความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับนมวัวและนมพืชที่หลายคนมองข้าม การเข้าใจอย่างถ่องแท้ และลงมือปรับตัวเองตามโรดแมปจะช่วยให้คุณดื่มนมได้อย่างปลอดภัย ลดอักเสบ และเสริมสุขภาพระยะยาวได้จริงๆ และนี่ก็คือซีรีส์เรื่องเลิกเถียงกันเถอะ นมวัว versus นมพืช อันไหนทำร่างพังและอักเสบกันแน่ หวังว่าคุณจะได้แนวทางและแรงบันดาลใจเล็กๆ ในการดูแลตัวเองจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตอาการของร่างกาย การเลือกนมให้เหมาะกับตัวเอง หรือการจับคู่การดื่มนมกับอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และลดการอักเสบ จำไว้ว่าสุขภาพลำไส้และการลดอักเสบ ไม่ได้มาจากนมเพียงชนิดเดียว แต่มาจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน ลองเริ่มจากแก้วนมมื้อต่อไป เลือกชนิดและปริมาณที่เหมาะกับตัวเอง สังเกตอาการของร่างกาย และจับคู่กับอาหารที่ดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ และให้ร่างกายได้พักอย่างเต็มที่ แค่นี้ก็ถือว่าคุณกำลังสร้างเกราะป้องกันร่างกาย และลดการอักเสบไปพร้อมๆกันแล้วครับ
ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าชอบเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพลำไส้และร่างกายที่แข็งแรงไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ ขอให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยพลังดีๆ และสุขภาพที่แข็งแรงจากภายในครับ